สวัสดีครับ ก็ก่อนเริ่มสัมมเริ่มนะครับ ก็มาโปรโมทสัมมนาอีกรอบนะจริงก็เต็มแล้วแหละนะครับ เมื่อวานเนี่ย สิบโมงนิดๆเนี่ยก็ครบ หนึ่งร้อย คนละนะครับ แต่ว่าก็ทางทีมงานนะครับ ก็จะมีการขยายให้นะครับ ดังนั้นใครที่ยังใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็อยากฟังนะครับ ก็รีบลงทะเบียนมานะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าได้รับความตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าคนก็ลงทะเบียนมาเยอะมากนะครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้ก็ผมก็คิดว่ามันก็เหมาะกับช่วงนี้จริงๆนะครับ ผมว่า ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยน่าจะเอากลยุทธ์เนี่ยไปใช้ต่อยอดได้ยาวเลยนะครับ ก็สามารถสแกนตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนช่วงบ่ายนะครับ สไลด์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอสอนพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่นะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็มาต่อกันที่ภาพทางเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็เห็นภาพทางเทคนิคเนี่ยที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันไปในกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับว่า ช่วงหลังเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมที่มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันจันทร์วันอังคารเนี่ยคือจังหวะยุบจังหวะย่อเนี่ยมันเป็นการย่อแล้วยกโลนะครับ ดังนั้นมันก็เลยมีโอกาสจะฟื้นตัวนะครับ เมื่อวันพุธเนี่ยก็ เมื่อวานเนี่ยนะครับก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีมากนะครับ ก็คือทะลุผ่าน เอส เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยกับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็มีการตัดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่า ภาพหลักเนี่ยมันก็ยังเป็นการขึ้นต่ออยู่นะครับ เป้าหมายแรกเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป้าแรก ส่วนเป้าที่สองนะครับ ก็แถวประมาณ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ ก็จำง่ายๆนะครับ หนึ่งสองศูนย์สอง กับ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ สำหรับตัวของ Market Breadth Indicator นะครับ ก็อัปเดตกันนิดนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยเวลาตลาดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเช็คกันว่าขึ้นมาเนี่ยขึ้นแบบไหนนะครับ คือถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว New High ไม่เพิ่มอย่างเงี้ยก็ต้องกังวล แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้กังวลเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นการดัชนีปรับตัวขึ้น แล้วก็ New High ก็เพิ่มนะครับ ขณะที่ New Low ก็ลดลง ก็แปลว่า Market Breadth ก็ confirm ภาพของการฟื้นตัวนะครับ ก็หวังว่าระยะถัดไปจะสามารถตัดขึ้นมาต่อเนื่องได้สำหรับตัวของ Market Breadth Indicator นะครับ มาต่อกันที่ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เมื่อวานนี้เริ่มมีการเรามีการขยับบางอย่างบ้างนะครับ ก็คือ Future เนี่ยก็คือจริงๆเราเริ่มใช้ตัวของโซน Trading แล้วแหละนะครับ โซนแรกเราติดอยู่ แปดร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้อยู่ละ แต่โซนที่สองเนี่ยนะครับ เราซื้อไว้แถวประมาณ แปดห้าศูนย์ นะครับ คือเนื่องจากว่ามันเนี่ยเข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้วันหมดอายุนะครับ เราก็ไม่อยาก ถือสองส่วนเนี่ยข้ามไปนะครับ เราก็เลยมีการปิดส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยในช่วงบ่ายเนี่ยแถวประมาณ เจ็ดห้าห้า นะครับ ผมก็ให้ อ่ะปิดตัวของ Series S ส่วนหนึ่งเนี่ย Take Profit ไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อจะรอมาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ เราก็คือถ้าเกิดใครเล่นตัวของ โซน trading เนี่ยนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนในมาซื้อในตัวของซีรีส์ใหม่นะครับซีรีส์ใหม่เนี่ยจะมีแนวรับอยู่ประมาณเจ็ดสี่ศูนย์ถึงประมาณเจ็ดสี่สองนะหรือถอยลงมาถึงเนี่ยก็จะมาเปิด long ในส่วนที่สองที่เราขายไปแล้วเมื่อวานเนี่ยมาซื้อตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีความได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะครับเราลองนึกภาพประจำราคาตัวของซีรีส์ H ก่อนนะครับ H มันคือเจ็ด เจ็ดประมาณเจ็ดห้าหนึ่งนะครับแต่ตัวของ ซีรีส์ M เนี่ยนะครับมันเจ็ดสี่ห้านะครับจะเห็นว่าซีรีส์ M เนี่ยจะถูกกว่าซีรีส์ H นะครับก็คือภาพเนี่ยมันเป็นลักษณะของเรื่องของ backwardation นะครับในตัวของ future นะครับเวลาเป็น backwardation เนี่ยฝั่ง long เนี่ยมันจะมีความได้เปรียบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้กลยุทธ์ของโซน trading เนี่ยมันจะมีความได้เปรียบเรื่องที่มันตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยเป็น backwardation เนี่ยที่เราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรื่องของพวก backwardation ในตัว future เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปคุยกันในในเรื่องของการสัมมนานะครับสำหรับคนที่จะเล่นสั้นและยังอยากเล่นซีรีส์ที่ active ที่สุดอยู่เนี่ยถ้าเล่นซีรีส์ H เนี่ยแถวนี้ก็เล่นได้นะครับเพราะว่าตัวซีรีส์ H เนี่ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะเกิด Golden Cross ตามมานะครับถ้าเกิด Golden Cross ตามมาเนี่ยตัวของซีรีส์ H ก็มีโอกาสจะขึ้นต่อเป้าหมายคือเจ็ดหกศูนย์แล้วก็ช่วงเจ็ดหกแปดตามลำดับนะครับแนวรับก็แถวประมาณเจ็ดห้าศูนย์สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ข้ามมาที่ตัวของราคาทองคำนะครับทองคำเมื่อวานนี้ก็ ยังปรับตัวขึ้นนะครับแต่เราคิดว่าตรงนี้มันก็เป็นโซนสูงเหมือนกันนะครับเรายังกังวลเรื่องของ Divergence อยู่นะครับแต่คีย์สำคัญเนี่ยเราต้องรอ Candle ให้มันกลับตัวก่อนถึงจะเล่นฝั่ง short ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่า Candlestick เนี่ยยังไม่มีการกลับตัวเลยนะครับเมื่อวานก็ยังแท่งเขียวอยู่นะครับดังนั้นก็ต้องรอจนกว่าจะเห็นการกลับตัวจะเล่นฝั่ง short สำหรับตัวของราคาทองคำได้สำหรับคนที่มีฝั่ง long เนี่ยผมว่าก็อยากให้แบ่ง take profit ไปบ้างมากกว่านะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยทองคำมันเหวี่ยงมากนะครับคือจังหวะแบบแป๊บเดียวเนี่ยลงร้อยเหรียญมันก็มีมาแล้วตอนช่วงเดือนกุมภาตอนนั้นที่มีเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงในตัวของราคาทองคำนะครับ มาที่แนวโน้มค่าเงินนะครับสำหรับแนวโน้มค่าเงินเนี่ยตอนนี้เรามาที่ตัวของ เจ พี วาย ที เอช บี แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยครึ่งปีหลังปีที่แล้วรวมถึงช่วงเดือน เดือนมกราคมกุมภาปีนี้เนี่ยเราจะเล่นกรอบนี้มาตลอดนะครับก็คือเล่นแบบซื้อกรอบล่างรอขายกรอบบนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราคิดว่ากลยุทธ์มันจะเริ่มจะเปลี่ยนไปละนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะเห็นการตัดขึ้นระหว่างตัว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย เดี๋ยวถ้าเกิดมันตัดขึ้นจริงเนี่ยเราจะเปลี่ยนกรอบละกรอบเนี่ยเราจะไม่ดูแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นกรอบนี้แทน เราจะเปลี่ยนเป็นกรอบของ Sideway up แทนดังนั้นถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนเป็นกรอบของ Sideway up เนี่ยผมก็เลยมองว่ามัน ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจังหวะในการเปิดลองนะครับแล้วก็รอไปขายประมาณช่วง ยี่สิบสามจุดสาม นะครับดังนั้น เจ พี วาย ที เอช บี เนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเปิดลองนะครับนี่ก็เป็นตัวของค่าเงินที่ผมดูว่าน่าสนใจที่สุดในในตอนนี้นะครับ มาที่ตัวของ ดี อาร์ นิดนึงนะครับวันนี้ ให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือตัวของ อ่า เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ คือถ้าเกิดเราเปิดในเปิดในกราฟดูเนี่ย เปิดในกราฟดูปกติเนี่ย เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูในกราฟปุ๊บโปรแกรมทั่วไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นว่าอ่ามันเปิดมานะครับก็ปรับตัวลงอย่างเงี้ยมันจะหาแนวรับไม่ได้ ไม่รู้มันแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ คือเวลาพวก product ที่มันเป็น ดี อาร์ เนี่ย มันไม่ใช่หุ้น ไอ พี โอ นะครับ มันมันเลยมีการเราเลยมีการสามารถเอาหุ้น underlying เนี่ยมาคูณกับเรื่องของค่าเงินได้นะครับจริงตรงนี้ลิงก์เข้าผ่านตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแล้วก็มาเปิดกราฟตรงนี้ได้โดยตรงนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมาที่โซนของแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณใกล้ๆตรง สิบหกจุดสาม นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มลงมาที่โซนแนวรับละ ก็แปลว่าเราจะเริ่มหาจังหวะในการสะสมได้ละสำหรับ เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ จุดที่ผมอยากชี้เห็นคือจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นตัวไหนที่เป็นโซนสูงเนี่ยโดนขายหนักทุกตัวนะครับ เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า เนี่ย pattern มาเหมือน NASDAQ เลยก็คือเป็น false break แล้วก็ปรับตัวลงมาแรงนะครับ แต่ตรงนี้เริ่มเป็นโซนของแนวรับแล้วนะครับ ที่ผมใช้คำว่าเริ่มสะสมมากกว่าที่แบบจะซื้อเปี้ยงเดียวหมดนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยแรงขายมันแรงนะครับ เราก็เลยคิดว่าเวลาซื้อเนี่ยค่อยๆทยอยสะสมแล้วกัน ก็แถวประมาณช่วง สิบหกจุดสาม เนี่ยก็เริ่มเป็นโซนของแนวรับละสำหรับตัว เอฟ พี ที วี เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ โอเคมาต่อกันที่ หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราคงเน้นเป็นแนว mean reversion นะครับ เพราะว่าถ้าตัวไหน rebound ขึ้นเยอะแล้ว เราก็ไม่ค่อยอยากให้นักลงทุนเนี่ยไปไล่ตามนะครับ ก็เวลาฟื้นตัวเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมันก็ดีตรงที่มันมีการฟื้นตัวเป็นชุดๆนะไปชุดที่ไอชุดแรก เอส ซี ซี เอส ซี จี พี อะไรเงี้ยมันก็ฟื้นแบบจนลอยไปละ นี่เราก็มาหาชุดใหม่ที่แบบอยู่โซนต่ำอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะครับ ตัวแรกก็เลือกมาเป็นตัวของ AMATA นะครับสำหรับ AMATA เราจะเห็นว่าเริ่มหยุดทำ low แล้วนะครับ เริ่มหยุดทำ low ละก่อนหน้านี้ก็คือ lower low ต่อเนื่องเลย จนมาล่าสุดเนี่ยเริ่มหยุดทำ low ละ อาร์ เอส ไอ ก็เป็น divergence เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ candlestick ก็เป็นการกลับตัวของ hammer ตอนวันที่ สิบแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย candle ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ดังนั้นพวกนี้มันน่าจะเป็นการ เกิดรอบ rebound ได้ แนวรับ ยี่สิบสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เป้าหมายคือ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า สำหรับตัวของ AMATA นะครับ ตัวที่สองนะเป็นตัวของติดล้อเป็นตัวของ SAWAD นะครับสำหรับตัวของ SAWAD เนี่ยเราก็เริ่มเห็นการกลับตัวนะครับ แต่ key หลักตัวนี้ที่ผม call เนี่ยผม call ด้วยตัว อาร์ เอส ไอ เป็นหลักนะครับ คือผมสังเกตพฤติกรรมในช่วงของ ต้นปีเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นคือตรงนี้นะครับ ลงมาแตะ อาร์ เอส ไอ oversold เนี่ยแล้ววันถัดมาเวลาฟื้นได้มี candle กลับตัวเนี่ยนะครับมันก็เกิดรอบ technical rebound นะครับจะเห็นว่าคล้ายๆกันนะครับลงมาจนแตะเขต oversold นะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยมี candle กลับตัว อาร์ เอส ไอ ออกจากเขต oversold ได้ดังนั้น เราเลยคิดว่าตัวของ SAWAD เนี่ยมีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound ขึ้นมา แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดสองห้า แล้วก็ สามสิบสอง นะครับแนวรับ ยี่สิบเก้าจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบแปดจุดห้า สำหรับตัวของ SAWAD แล้วตัวที่สามนะครับจะเป็นตัวของ CHG นะครับสำหรับตัวของ CHG เนี่ย ตอนนี้จะเห็นว่าอยู่ที่กรอบล่างของ Downtrend Channel เนี่ยพอดีเลยนะครับตัว CHG จะผันผวนนิดนึงก็คือว่าไอ้กรอบเนี่ยอาจจะมีแบบ ทะลุขึ้นไปด้านบนบ้าง error ด้านบนบ้างอาจจะมี error ด้านล่างบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยมันคือ sideway down ในกรอบนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้เราก็มองเป็นกรอบล่างแหละประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด ก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดสอง เป้าหมายคือ สอง บาท แล้วก็ สองจุดศูนย์แปด สำหรับตัวของ CHG นะครับ หุ้นในเซ็ตร้อยจะเห็นว่า mean reversion หมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ยมันจะเป็นแนว breakout ละนะครับเดี๋ยวให้ดูเหตุผลก่อนว่าทำไมเราถึง ใช้เป็นแนว breakout สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับอันนี้คือดัชนีของ S set นะครับเราคุย S set มาสักพักแล้วว่า S set เนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวก่อนเซ็ตร้อยเพราะว่า S set เนี่ยหยุดทำ low ได้ก่อนนะครับแล้วล่าสุดเกิด pattern ขึ้นมาชื่อว่า pattern symmetrical triangle นะครับและล่าสุดเนี่ยมีการ break out ขึ้นมาได้แล้วนะครับเราเลยมองว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยหา pattern แล้วเล่น break out ดีกว่านะครับมีตัวไหนบ้างที่เกิด pattern แล้วเล่น break out ได้นะครับก็ตัวแรกเริ่มมาที่ตัวของ BAFS นะครับสำหรับตัวของ BAFS จะเป็นรูปแบบของ descending triangle นะครับล่าสุดราคาก็สามารถเบรกเส้น downtrend ตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับเรามองว่า BAFS มีโอกาสจะฟื้นต่อเป้าหมายคือ เก้า บาทและ เก้าจุดสี่ แนวรับ แปดจุดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปดจุดสอง สำหรับตัวของ BAFS นะครับ อันนี้เป็น descending นะครับตัวที่สองจะเป็น ascending triangle นะครับคือตัวของ MEB นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้คุยมานานเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยลงมาแรงแล้ว form pattern เรียบร้อยแล้วเป็น ascending แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นการเบรกวันแรกดังนั้นเราก็เลยคิดว่ามี upside ในการปรับตัวขึ้นต่อเป้าหมายคือ ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ แนวรับนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบสอง สำหรับตัวของ MEB นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น SEI นะครับสำหรับตัวของ SEI Medical เนี่ยนะครับ pattern ที่เกิดขึ้นคือ falling wedge นะครับ falling wedge ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย break out ผ่าน wedge ขึ้นมาได้เมื่อวานเนี่ยเคลียร์ละนะครับก่อนหน้านี้จะเห็นว่าวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยพยายามจะ break ติดกรอบบนอยู่นะครับวันที่ สิบแปด ก็พยายามจะ break นะครับแต่ว่าขึ้นมาได้แค่ high แต่ราคาปิดยังไม่ break แต่มาเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้ราคาปิดเนี่ยก็ break ละก็ break มาทั้งแท่งนะครับดังนั้นเราเลยมอง SEI เนี่ยมีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นจากโซนต่ำแนวรับ สามจุดสองหก stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดหนึ่ง นะครับเป้าหมายคือ สามจุดสี่สี่ แล้วก็ สามจุดหก สำหรับตัวของ SEI นะครับก็เป็น หุ้นที่เป็นการ break out จากโซนต่ำนะจะเห็นว่าหุ้นที่เราใช้ break out เนี่ยจะเป็น break โซนต่ำเป็นหลักนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ตัวของ คำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัว เอส ซี ซี เอส ซี ซี มันมันฟื้นมาเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะนิ่งๆนิดนึง อาจจะมีจังหวะ pull back ก่อนนะครับ ถ้าเราดูง่ายๆเนี่ยดูเส้นพวกตามเส้น up trend เนี่ยแหละนะครับ จะเป็นโซนของแนวรับเนี่ยประมาณใกล้ๆตรง หนึ่งร้อยหกสิบนะจะเป็นแนวรับสำหรับ เอส ซี ซี นะครับ ฟื้นเยอะก็อาจจะ มีการยุบมีการย่อบ้างกับ เอส ซี ซี นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ คอม เซเว่น นะครับสำหรับ คอม เซเว่น เนี่ยมันก็พอมองเป็น downtrend channel เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับ CHG เนี่ยที่มันเป็น downtrend channel แล้วมี error เนี่ยอันนี้คือ error ล่างนะครับ นี่คือ error บนนะครับ ตรงนี้คือกรอบล่างนะครับ แล้วก็กรอบล่างเนี่ยก็มี candlestick นะมีตัวของ อาร์ เอส ไอ ที่เริ่มทำตัวของ divergence เหมือนกัน แล้วก็ candlestick ก็เริ่มมีการกลับตัวมาบ้างละทำให้ผมคิดว่าตัวของ คอม เซเว่น ก็สามารถเก็งกำไรได้ เป้าหมายคือการปิด gap ที่มัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ แนวรับก็ช่วง สิบเก้าจุดห้า นะครับ stop loss ได้ต่ำกว่า สิบเก้า นะจะเห็นว่า คอม เซเว่น เนี่ยก็มี risk reward ในการลงทุนที่ดีเลยนะครับ ส่วน ซี พี โอ นะครับ ตัวนี้เราแนะนำไปแล้วนะครับ ก็แถวประมาณใกล้ๆตรง ห้าสิบ เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ ส่วน ห้าสิบสี่ ก็เป็นตัวของแนวต้านก็เล่นตามกรอบเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราซื้อไม่ทันใกล้ๆ ห้าสิบ เนี่ยขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด ยังพอตามได้ไหมนะยังพอตามได้นะครับ เพราะว่าเรายังเห็นว่า upside เนี่ยยังเยอะกว่ายังเยอะกว่า downside นะครับ คือถ้าเกิดขึ้นมา ห้าสิบสอง เนี่ยผมจะบอกว่าไม่ตามละ เพราะว่ามันขึ้นมาตรงกลางแล้วนะครับ เวลาเราจะดูว่าตามได้ตามไม่ได้ต้องเช็ค upside กับตัวของ downside นะครับ ส่วนตัวของปตทสผนะครับ ซื้อยาวรายสัปดาห์ได้ไหมนะครับเอ่อก็ได้แหละนะครับสำหรับตัวปตทสผนะครับว่าภาพใหญ่มันก็เป็น divergence ในรายสัปดาห์เหมือนกัน ก็สามารถซื้อถือยาวเป็นรายสัปดาห์ได้นะครับ เอ่อมาต่อกันที่อ่า choice นะครับ ระหว่าง AMATA กับตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับว่าเลือกตัวไหนดีนะครับคำตอบมันเป็น AMATA อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมันมันมีการฟื้นขึ้นมาเยอะละตอนเมื่อวานนี้นะครับ เราก็เลยมองว่าเล่น ดับเบิลยู เอช เอ ตรงนี้อาจจะอาจจะช้าไปไปหน่อยนึงนะครับ เราเลยคิดว่า AMATA เนี่ยอาจจะดูน่าเล่นมากกว่า ก็เป็นหุ้นแนะนำของเราในวันนี้ไปแล้วนะครับ ส่วน เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี ถามว่า สี่สิบสอง รับได้ไหมหรือว่ารอก่อนนะครับ ก็ทยอยรับได้สำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับ ก็ สี่สิบสอง เนี่ยรับรับไปก่อนส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ คือมันลงมาที่แนวรับแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตัวของ candlestick เนี่ยมันก็ไม่ชัดมากว่า จะเป็นการกลับตัวจริงหรือเปล่า ก็ทยอยรับแล้วกัน ก็ สี่สิบสอง ก็แนวรับแรกนะครับ แล้วเป้าหมายก็มา สี่สิบหก สำหรับตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับ น่าจะตัวนี้น่าจะพิมพ์มาผิดนะน่าจะถามตัว iLink นะครับ สำหรับตัวของ iLink นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ break out เหมือนกันนะครับก็เป็นหุ้นที่แบบเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่มีการ break out นะครับตอนนี้ก็ทะลุผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมาแล้วนะครับถามว่า follow ได้ไหมผมว่าก็ถือว่า follow ได้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดจะ safe safe นิดนึงเนี่ยเนื่องจากว่าโอเคมันเบรกเส้นสองร้อยละแต่ว่า Golden Cross เนี่ยยังไม่มานะครับเราก็อาจจะแบบซื้อไว้ส่วนหนึ่งก่อนแล้วถ้าเกิด Golden Cross มาเนี่ยค่อยซื้อส่วนหนึ่งสำหรับตัว iLink นะครับแต่แถวนี้ก็ถือว่าซื้อได้เพื่อคาดหวังการ break out ขึ้นไปนะครับเป้าหมายคือ หกจุดเจ็ด สำหรับตัวของ iLink นะครับ ส่วนตัวของ ที ที เอช นะครับตัวนี้ก็ น่าจะเป็นกรอบ sideway มากกว่านะครับแนวรับเนี่ยคงประมาณสามบาทต้นๆนะครับประมาณสามบาทเนี่ย สามจุดศูนย์แปด เนี่ยเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านคงเป็นเส้นสองร้อยนะที่มันทดสอบแล้วไม่ผ่านสักทีนะประมาณ สามจุดสี่ สำหรับตัวของ ที ที เอช นะครับ ส่วน เอ เค อาร์ นะครับ เอ เค อาร์ เราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าทิศทางโดยรวมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ sideway up นะครับแต่แค่ประเด็นคือจุดซื้อเนี่ยมันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันย่อน้อยมากนะครับดังนั้นแนวต้านมันแถวประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หนึ่งจุดศูนย์แปด ส่วนแนวรับเนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับตรงนี้มันแบบอยู่กลางๆนะครับผมเลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่จำเป็นจังหวะในการเข้าไปรับนะครับปตทสผคุยไปแล้วนะครับก็ถือว่าแนวโน้มก็ซื้อซื้อถือได้สำหรับปตทสผนะครับ ส่วนตัวของ KBank นะครับขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ รอรับคืนได้ไหมนะครับผมว่าถ้าย่อลงมาก็รอรับคืนได้นะครับสำหรับแนวรับของ KBank รอบนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับเราจะไม่ใช้เส้นสองร้อยแล้วนะครับจะใช้เส้นยี่สิบวันแทนละหนึ่งร้อยห้าสิบสามก็จะเป็นแนวรับสำหรับตัวของ KBank นะครับ ถัดมาเป็นคำถามหุ้นเล็กนะครับก็คือตัวของมาลีนะครับสำหรับตัวของมาลีเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเราก็อยากให้ตัวนั้นเนี่ยมันต้องมีการ break out ขึ้นมาก่อนแต่ตอนนี้จะเห็นว่ามาลีเนี่ยยังเบรกไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูจนกว่าจะเริ่มเบรกผ่านเจ็ดบาทได้นั่นแหละนะครับจะเริ่มดีสำหรับตัวของมาลี ส่วน เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี ตอนนี้ก็ มันขึ้นมาปิด gap ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องตั้งฐานนิดนึง gap สิบหกจุดสี่ นะครับที่เราไป take profit ใน Technical Trading Port ไปเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามองปิด gap แล้วอาจจะต้องพักก่อนนะครับแนวรับเนี่ยถ้าเกิดเรามองแนวรับแบบ aggressive หน่อยก็จะเป็นแนวรับของเส้น up trend นะครับก็แถวประมาณช่วง สิบห้าจุดสี่ ถ้าเรามองแนวรับ conservative เนี่ยจะเป็นเส้น ยี่สิบ นะประมาณ สิบสี่จุดห้า สำหรับ เอส ซี จี พี จะเป็นให้แนวรับไว้สองแนวนะครับ ส่วน พี อาร์ เอ็ม นะแบบ พี อาร์ เอ็ม ตอนนี้ก็ปรับตัวลงนะครับแต่ก็เป็นการลงที่ เริ่มจะมี divergence บ้างแล้วนะครับซึ่ง พี อาร์ เอ็ม เนี่ย divergence ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับรอบที่แล้วเนี่ยขนาดเป็น divergence แบบเล็กๆเนี่ยมันก็ยัง rebound ได้นะจากเจ็ดบาทเนี่ยขึ้นมาประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับรอบนี้เนี่ยเป็น divergence ที่กว้างกว่าด้วยนะครับเป็น divergence ที่กว้างกว่าด้วยดังนั้นแถว หกจุดแปด เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound ไป เจ็ดจุดสอง หรือ เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ stop loss ก็ใช้มา หกจุดห้า สำหรับตัวของ พี อาร์ เอ็ม นะครับ ส่วนตัวของ Land and House นะครับ Land and House เนี่ยผมว่าจริงๆเป็นหุ้นใหญ่ที่มี pattern breakout เหมือนกันนะครับ คือตัวของ descending triangle นะครับเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันคือลักษณะของ descending นะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นมา ผมเลยมองว่า Land and House เนี่ยน่าจะยังเร่งตัวขึ้นได้ต่อ น่าจะไปได้ สี่จุดเจ็ดสี่ ถึง สี่จุดแปด สำหรับตรง Land and House นะครับ แนวรับก็ สี่จุดห้า สี่จุดสี่ นะแถวเนี้ยก็ซื้อได้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่งจะเบรกมาเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของปตทนะ ปตทก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาได้เร็วเลย แต่ผมมองว่าปตทเนี่ยถ้าย่อรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อน่าจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะรอบนี้มันลงไปลึก แล้วเวลามัน rebound ขึ้นมาเนี่ย จุดนี้มันคือแนวแนวรับเดิมที่มันหลุด ดังนั้นแถวนี้จะเป็นแนวต้าน เราเลยคิดว่ามันน่าต้องมีการ pull back มาสักทีหนึ่ง ดังนั้นถ้ารอรับประมาณสัก ยี่สิบเก้า บาทแล้วค่อยซื้อเนี่ยนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะสวยกว่าสำหรับตัวของปตทนะครับ ส่วนตัวของผิงอัน แปดสิบ นะครับ ผมก็ยังมองคล้ายๆเดิมนะครับ ว่าแนวโน้มมันคือมันคือ sideway up แหละนะครับ แต่ตรงนี้ราคามันก็เป็นเป็นโซนบนนะครับ เราก็อยากให้แบบย่อลงมาแล้วค่อยซื้อมากกว่าสำหรับตัวของผิงอัน แปดสิบ นะครับ ส่วนตัวเคอรี่ผมคอมเมนต์ทางเทคนิคแล้วกันนะครับ ว่ามันก็ปรับตัวขึ้นมาจากโซนต่ำแต่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันก็เปิด gap ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า gap ตรงนี้น่าจะลงมาปิดนะครับน่าลงมาปิดประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า สำหรับตัวของอ่าผิงอันอ่าตัวของเคอรี่นะครับ มาที่เสี่ยวมี่บ้างนะครับสำหรับเสี่ยวมี่ก็ราคาก็ลอยนะครับ ผมก็คิดว่าตอนนี้พวกหุ้น ดี อาร์ ฮ่องกงเนี่ยผมก็ไม่อยาก bull มากนะครับก็คือถ้าเกิดมันห่างเส้น ยี่สิบ เนี่ยเราไม่อยาก bull นะครับ เราคิดว่ารอรับตามเส้น ยี่สิบ ดีกว่านะครับ ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม เนี่ยค่อยเป็นจังหวะในการรับสำหรับตัวของ Xiaomi แปดสิบ นะครับ ส่วนตัวของ Jaymart นะครับ Jaymart เจ เอ็ม ที เนี่ยจริงๆ pattern มันจะมีความคล้ายๆกันอย่างว่ามันเหมือนกำลังจะ form inverted head and shoulder นะครับจะคล้ายๆ inverted head and shoulder Jaymart เนี่ยจุดเบรกคือประมาณ สิบ บาท ถ้าผ่านได้ก็เป็นบวก ส่วน เจ เอ็ม ที เนี่ยนะครับอันนี้ชัดกว่าเป็น inverted head and shoulder ที่ชัดกว่านะครับไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็หัวนะครับเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง สิบสี่จุดสองเนี่ยแหละนะครับเป็นแนวเบรกละถ้าผ่านได้ก็จะเป็นบวกสำหรับ เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที เราก็มีการคุยวางแผนไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่ย่อมาเนี่ยเราบอกว่าถ้า aggressive เนี่ยรับไปก่อนเลยส่วนหนึ่งที่ สิบสาม บาทนะครับแล้วถ้าเกิดทะลุผ่าน สิบสี่จุดสอง เนี่ย follow อีกส่วนหนึ่งตามได้สำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับกราฟก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที ส่วน Advice ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับผมว่ารอให้มันสะสมกำลังให้เสร็จแล้วทะลุผ่านเส้น สองร้อย เนี่ยจะเป็นจังหวะไล่ตามสำหรับตัวของ Advice นะครับส่วน ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยแนวต้านเนี่ยมันก็คงใกล้ๆตรงแถวประมาณ สี่ บาทแหละนะครับ มาที่ เอช จี ซี บ้างดีกว่านะครับสำหรับ เอช จี ซี นะครับ เอช จี ซี เนี่ยก็เป็น invert head and shoulder เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น invert head and shoulder ที่คนอาจจะมอง ไม่เห็นหรือมองผ่านไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็น invert head and shoulder ที่มี neckline เนี่ยมันเป็น slope ชันขึ้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นจุดเบรกเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้เนี่ยถึงจะเป็นภาพเชิงบวกนะครับแป๊บเดียวเวลาเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ตัวสุดท้ายแล้วกันคือตัวของ Top Thai Oil นะครับ Top Thai Oil เราแนะนำไปตอนต้นสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็แปลว่านักลงทุนเนี่ยสามารถยังซื้อตามได้นะครับ ก็เราแนะนำต้นสัปดาห์ไปแถวนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ยี่สิบหก อยู่ก็เป็นจังหวะซื้อได้นะ เป้าหมายคือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เหมือนเดิมสำหรับตัวท็อปนะครับ วันนี้ก็มุมมองเทคนิคก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็รอพบนักวิเคราะห์พื้นฐานกันต่อนะครับ เจอผมได้ใหม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ